นั่งส่อง นั่งส่องดินฟ้าอากาศ ใบขี้เหล็กแตกใบขี้เหล็กแตกแล้ว นู่น ใบขี้เหล็กต้นนู้น ข้ามนู่นฝั่งนู้นแตกแล้ว ใบขี้เหล็ก กำลังแตกเลย ต้นใหญ่ แตกแล้ว ใครไปทำอะไรในนี่ฉีดยาฉีดปุ๋ยกันมั้งค่ะ ใครไปทำอะไร น่าจะฉีดปุ๋ย รถใครเอ่ย รถใครเอ่ย ออกมาแล้ว นั่งทาตรงนี้แหละไม่เดิน ใครเอ่ย <laughs> บีบแกใครเอ่ยบีบแกให้ ใครนอ ไม่เดินแล้ววันเนี้ยนั่ง นั่งชมวิวทิวทัศน์ นั่งชมวิว กับย่าเขียวลูกสาวไปทำงานแล้วมั้งค่ะ ออกงานกี่โมงห้าโมงเลย งานเข้าน่าจะห้าโมงกลับบ้านก็ สี่ทุ่มห้าทุ่ม กลับบ้านที่ทุ่มห้าทุ่มบ้านไม่มีใครอยู่แล้ว เดี๋ยวลุงเปียกก็กลับมากินข้าวกลางวันวันนี้ไปทำงาน วันนี้ไปทำงานบ้านไม่มีใครอยู่ ประตูเงียบเลย กี้ยังอยู่รถออกไปแล้ว วันนี้ไม่ออกเดินเดินออกมานั่งข้างนอก ตรงนี้มันน่าขายของนะ รู้จะขายได้ไหมเนี่ย คนขายไม่ไหวอีกแหละ หน้าขายพวกลูกชิ้นอุ้ย ใช่สำลีไหมสำลี สำลีอ้ออ้อดำดำนะตัวดำดำนะหรือว่าแมว แมวละมั้งดำปึ๊ดเลยไม่ใช่สำลี มันก็สำลีตกใจหมดเลยนู้นดำดำนู่น นู่น นู่นดำดำอยู่ฝั่งนู้น ไม่ใช่สำลีมั้ง สำลีน่าจะอุบหนอนในบ้านแหละตกใจหมด ดำดำตัวเล็กๆนึกว่าหมาน่าจะเป็นแมว แมวป่าแมวทโมนมังนี้มั้ง ถ่ายมังนี้มั้ง ถ่ายมาดูความลกลกลกมั้ง แต่ด้านบนก่อน ด้านบนก่อน ถ่ายด้านบนก่อนถ่ายมาดูบ้านเก่าก่อน บ้านเก่าจะล้มอยู่แล้ว จะล้มอยู่แล้วนะจะโค่นอยู่แล้วเสาเอียงก็เทเล่โยไปโยมา โยไปเยมา อะไรจะได้ลือลงไหมลูก ลือลงก็ไม่มีร่ม ร่มเก็บของ บ้านเก่า ใหม่ กี่ปีนะ สี่สิบกว่าปี สี่สิบกว่าปีแล้วมั้ง ถ่ายดินถ่ายฟ้า ถ่ายฟ้า นี้ก็แค่นี้ละจ้า สวัสดีจ้าถือโทรศัพท์ไม่เคยนั่นเอียงไปเอียงมา สวัสดีจ้า